หลวงปู่สอน ปภสฺสโร เกิดเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2417 ในตระกูลแก้วดี บิดามารดาของท่านมีบุตรด้วยกันสองคน คนพี่ชื่อว่ามา เป็นผู้หญิง ส่วนหลวงปู่เป็นน้องชื่อสอน เกิดที่บ้านนาล้อม จากนั้นบ้านเดิมเกิดไฟไหม้เสียหาย พ่อแม่พี่น้องจึงพากันอพยพ ย้ายเข้ามาที่บ้านพอกใหญ่ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆ ต่อมาพ่อแม่ของท่านเสียชีวิตจากไป ทิ้งความอาลัยอาวรณ์ไว้ให้กับลูกทั้งสอง ให้อยู่กันตามลำพัง และได้อาศัยอยู่กับพี่ป้าน้าอามาหลายปี จนนางมาผู้เป็นพี่สาวได้เจริญเติบโตขึ้น แล้วก็แต่งงานกับนายเชียงโคตร ทั้งสองอยู่กินกันตามประสาผัวเมีย และพากันเลี้ยงน้องชายก็คือหลวงปู่ จนเจริญเติบโต ท่านช่วยงานพี่สาวและพี่เขยตลอดจนอายุได้12 ขวบ ท่านเป็นคนขยันซื่อสัตย์อดทน พูดน้อย แต่ใจหนักแน่นเด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นในตัวเองตั้งแต่ยังเล็ก อีกทั้งเป็นคนมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกคน ไม่ชอบทะเลาะวิวาทหรือเบียดเบียนผู้อื่น จึงทำให้พี่สาวและพี่เขยแปลกใจในตัวของน้องชายเป็นอย่างมาก จึงได้พากันไปปรึกษากับเจ้าอาวาสวัดศรีธรรมราชบ้านพอกใหญ่ ว่าน้องชายที่ชื่อว่านายสอนแก้วดีนี้ โตพอที่จะบวชเรียนได้หรือยัง และได้เล่าเรื่องอุปนิสัยใจคอให้เจ้าอาวาสฟังอย่างละเอียด และเจ้าอาวาสเองก็ตอบว่า ถ้าเช่นนั้นก็ให้เอาตัวนายสอนลงมาเรียนหนังสือกับพระอาจารย์เสียก่อน พออ่านออกเขียนได้จึงค่อยบวชเรียนทีหลัง นายเชียงโคตรและนางมาผู้เป็นพี่สาวและพี่เขย จึงเอาตัวนายสอนเข้าไปมอบให้กับท่านเจ้าอาวาสวัดศรีธรรมราชเพื่อบวชเรียนเขียนอ่านศึกษาพระธรรมวินัยต่อไป เด็กชายสอนแก้วดี ก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนอ่านออกเขียนได้ แต่ในสมัยนั้นเป็นหนังสือใบลานและตัวหนังสือเป็นตัวธรรมและตัวขอม เด็กชายสอนแก้วดี โตขึ้นมีอายุได้17 ปี พอที่จะบวชสามเณรได้ จึงได้ให้พี่เขยกับพี่สาวและญาติพี่น้องจัดหาสบงจีวรเพื่อจะบรรพชาต่อไป เมื่อปีพ.ศ. 2434 นายสอนหรือเด็กชายสอนแก้วดี มีอายุได้17 ปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดศรีธรรมราชบ้านพอกใหญ่ อยู่กับพระอาจารย์เจ้าอาวาส การบรรพชาหรือบวชในสมัยนั้น นับว่ายากลำบากพอสมควร เพราะพระอุปัชฌาย์มีอยู่ที่อำเภอที่เดียว ท่านจึงอนุญาตให้เจ้าอาวาสบวชได้เฉพาะสามเณร หากจะบวชเป็นพระจะต้องไปบวชที่อำเภอ สามเณรสอนเมื่อบวชแล้วก็มาอยู่ที่วัดศรีธรรมราชและศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นั่น การเรียนในสมัยนั้นจะต้องเรียนแบบปากต่อปากตัวต่อตัว โดยพระอาจารย์ไม่ให้จับหนังสือเลย หนังสือก็เป็นใบลานตัวอักษรธรรมหรือตัวอักษรขอม สามเณรสอนก็พยายามขยันหมั่นเพียรและอดทนต่อการเรียน พระอาจารย์ท่านจะให้แบบสวดมนต์ซึ่งท่านเรียกว่ามนต์น้อยมนต์กลาง ซึ่งปัจจุบันเขาเรียกว่า7ตำนาน12ตำนานพร้อมกับเรียนควบคู่ไปกับพระธรรมวินัยส่วนการเทศการเรียนตามหนังสือใบลานเช่นเดียวกัน โดยท่านจะให้เรียนมาลัยหมื่นมาลัยแสนเสียก่อนเพราะเรียนได้ง่ายไม่มีตัวสลับซับซ้อนมาก เมื่อแล้วก็เรียนเล่มอื่นต่อไป ถ้าภิกษุหรือสามเณรรูปใดต้องการเรียนสูงขึ้นไป พระอาจารย์ก็จะส่งไปศึกษาเล่าเรียนที่สำนักอื่นคือเรียนแบบเรียนหนังสือใหญ่ หรือเรียนแบบเทศแก้โจทย์ พร้อมเรียนแปลภาษาบาลีธรรมบทไปพร้อมกัน แต่สมัยนี้เขาคัดออกมาเป็นเล่มๆเป็นภาคเป็นตอนทำให้ศึกษาเล่าเรียนได้ง่ายขึ้นคือขั้นตอนต้องเรียนภาษาบาลีไวยากรณ์ จบแล้วก็แปลธรรมบทสอบมหาปริญญาตั้งแต่ปริญญา3ประโยคหรือเรียกง่ายๆว่าปริญญาธรรม3จนถึงปริญญาธรรม9ประโยค ส่วนแผนกธรรมก็แบ่งออกเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโท และนักธรรมชั้นเอก เรียนแบบนี้เรียกว่าฝ่ายคันธธุระหลวงปู่สอนท่านไม่ต้องการเรียนคันธธุระ ท่านต้องการเรียนแบบวิปัสสนาธุระ เรียนเพื่อทำความสงบด้านจิตใจแสวงหาธรรมเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อทำลายกิเลสอาสาวะทำใจให้หมดจากเรื่องเศร้าหมอง โดยการบำเพ็ญตบะธรรม คือใช้ธรรมเป็นเครื่องเผากิเลสให้หมดไป เพื่อปราศจากเวรกรรม ท่านจึงได้แสวงหาธรรมชั้นสูงต่อไป เมื่อสามเณรสอนมีอายุได้20 ปีเมื่อพ.ศ.
2434 จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดอุชาจารย์อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีพระอาจารย์เหลาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทินเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์บุญเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าปภัสสโร แปลว่าผู้มีความรุ่งเรือง เมื่อบวชแล้วก็กลับมาอยู่ที่วัดศรีธรรมราชเหมือนเดิม แล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยต่อไป การเรียนอยู่ที่วัดนี้ประมาณ5 พรรษา พระในสมัยนั้นพระผู้บวชแล้วจะต้องอยู่กับพระอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ถึง5 พรรษา ซึ่งเรียกว่าพระนวกะ คือผู้บวชใหม่ เมื่อพ้นจากการเป็นพระนวกะหรือมีพรรษาพ้น5แล้ว จึงได้อำลาจากพระอาจารย์จาริกธุดงค์ต่อไป เพื่อแสวงหาพระวิปัสสนาจารย์ ผู้มีชื่อเสียงในทางวิปัสสนา จึงได้แวะเข้าไปพักอยู่ที่วัดบ้านอูนยางคำ ตำบลนางัว อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม เพื่อทำความสงบต่อไป ปีพ.ศ. 2462 หลวงปู่สอนได้จาริกเพื่อแสวงหาสถานที่ทำความเพียร โดยมีพระอาจารย์ทนและสามเณรศรีจันทร์เดินธุดงค์ไปด้วย และได้แวะเข้าจำพรรษาอยู่ที่วัดอูนยางคำ ที่วัดโพชัย เป็นเวลานานประมาณถึง10 ปี ระยะที่อยู่ในบ้านอูนยางคำ ได้พาญาติโยมสร้างกุฏิหนึ่งหลัง กว้าง 12 เมตร ยาว 15 เมตร สร้างอยู่1 ปีจึงสำเร็จ แล้วจึงย้ายออกไปอยู่วัดบ้านเดียวกัน ที่วัดนี้ท่านได้ปลูกต้นโพไว้2 ต้น แต่ต้นหนึ่งได้ตายไป คงเหลือไว้ต้นเดียวที่ชาวบ้านยังรักษาอยู่ ไม่ให้ทำลาย รักษาไว้เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ของหลวงปู่สอน เมื่อเข้าไปอยู่ที่วัดนี้ ท่านก็เริ่มปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง โดยท่านออกไปนั่งสมาธิตลอดวัน ถึงจะมีแดดร้อน ท่านก็ไม่เข้ากุฏิหรือร่มเลย เพื่อหวังจะบรรลุผลตามที่ตั้งใจเอาไว้ จนญาติโยมเห็นจึงเอาร่มไปบังแดดให้ แต่หลวงปู่ก็ไม่ยอมให้บังและให้เก็บกลับไปทิ้ง ท่านทำการปฏิบัติอยู่ที่วัดนี้ประมาณ2 ปี ผลก็ยังไม่ปรากฏหรือยังไม่บรรลุตามความตั้งใจเอาไว้ จึงได้มีจิตใต้สำนึกว่า การบำเพ็ญภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน จะต้องมีครูบาอาจารย์ที่ชำนาญในการเจริญวิปัสสนา เมื่อเป็นเช่นนี้ หลวงปู่จึงได้สืบหาครูบาอาจารย์ด้านวิปัสสนา ต่อมาได้ทราบว่าพระอาจารย์ศรีทัศน์สุวรรณมาโจ ซึ่งท่านประจำอยู่ที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ล่ำลืออยู่ในสมัยนั้น จึงได้ไปนมัสการท่านขอคำแนะนำแนวทางปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนพระอาจารย์ศรีทัตก็ยินดีแนะแนวทางปฏิบัติให้แก่หลวงปู่สอน ครั้นเมื่อหลวงปู่ได้รับคำแนะนำการปฏิบัติธรรมภาวนาทุกอย่างแล้ว ก็อำลาจากพระอาจารย์ศรีทัต ออกเดินธุดงค์ไปยังป่าเขาลำเนาไพร เพื่อจาริกแสวงหาความวิเวก บำเพ็ญสมณธรรมเรื่อยมา พอใกล้จะเข้าพรรษาจึงได้แวะเข้าไปจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีบุญเรือง บ้านนางัว ตำบลนาว่า จังหวัดนครพนม หลวงปู่พำนักอยู่ที่วัดนี้เป็นเวลา3 พรรษา พอถึงฤดูแล้งได้เกิดไฟไหม้กุฏิท่าน หลวงปู่คงพิจารณาเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เป็นที่สัปปายะเท่าที่ควร จึงอำลาจากญาติโยมจากบ้านนางัว จาริกเดินธุดงค์ไปโดยมุ่งขึ้นสู่ภูล้อมข้าว เขตตำบลนาใน อำเภอพรรณนานิคม จังหวัดสกลนคร เพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญสมณธรรมตามสมควรแก่ธรรมสืบไป หลวงปู่สอนท่านได้บำเพ็ญสมณธรรมคือ ท่านตั้งจิตอธิษฐานบำเพ็ญเพียรทางด้านจิตใจ ทำให้สงบกิเลสแห้งไป โดยนั่งสมาธิอยู่ตลอดทั้งคืนทั้งวัน ไม่พูดกับบุคคลอื่น โดยทำจิตใจของตนให้หมดจดจากกิเลสอาสวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธ และความหลง ความอิจฉาพยาบาทปองร้าย ทั้งแก่ตนและบุคคลอื่น เมื่อท่านทำกิเลสทั้งหมดทั้งมวลให้หมดไป หรือให้เบาบางที่สุดก็จะทำให้จิตใจของท่านสงบปราศจากกิเลสอาสวะทั้งปวง หลวงปู่จะไม่ต้องการสิ่งใดๆ และไม่ติดอยู่ในสิ่งทั้งปวง เช่น รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ไม่ยึดถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น เช่น ตาเห็นรูปจะสวยขี้เหร่น่ารักหรือน่าชัง ท่านวางเฉยได้ตลอด รส รูป กลิ่นเสียง และธรรมารมณ์ ท่านพิจารณาได้อย่างท่องแท้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น จึงเป็นเหตุทำให้ท่านวางเฉยอยู่ได้ ไม่มีความกังวลใดๆเลย จนสุดท้ายแม้สังขารตัวเองก็ปล่อยวาง ไม่ยึดถือแม้ร่างกายมันจะทรุดโทรมลงไปก็ตาม ท่านก็คิดอย่างเดียวว่า ยอมเป็นไปตามสภาพของสังขาร ตรงกับที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดและมีความแปรผันและดับไปในที่สุด ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่วัตถุภายนอก ท่านก็ยิ่งไม่เก็บไว้หรือรักษาไว้ มีเท่าไหร่ท่านก็สละไปจนหมด ฉะนั้นปณิธานของท่านจึงแปลกกว่าพระภิกษุอื่นๆโดยทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ท่านทำเช่นนี้หรือปฏิบัติเช่นนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านก็ไม่ได้มาคิด เพราะเหตุที่ว่าหลวงปู่มุ่งบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อต้องการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง อันจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในชาติหน้าหรือภพหน้าอีก ยิ่งในเรื่องของความอยากได้ความโกรธความหลงแล้วเมื่อพิจารณาโดยถี่ถ้วนแล้วเชื่อได้ว่าหลวงปู่สอนท่านปลงได้สิ้นเชิง หลวงปู่สอนท่านเป็นพระเถระที่มักน้อยสันโดษยินดีเฉพาะของที่มีอยู่เท่านั้น ไม่มีการเก็บวัตถุสิ่งของใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งจีวรของท่านจะขาดจะเศร้าหมองจะดำอย่างไรก็ตาม ท่านไม่เคยคิดอยากได้ใหม่และไม่เคยเรียกร้องกับใคร ตลอดจนอาหารบิณฑบาตของท่าน ไม่เคยพูดว่าต้องการฉันอาหารชนิดนั้น และภัตตาหารมีรสอย่างไรก็ไม่เคยบ่นว่ารสเผ็ดรสเค็มรสจืดหรือรสเปรี้ยว มีคนถวายไปอย่างไรท่านก็ฉันอย่างนั้นอีกประการหนึ่งเรื่องปัจจัยภายนอกเช่นเงินทองของใช้ทุกอย่างไม่เคยเก็บ ถึงมีคนนำมาถวายท่านก็รับแต่ท่านจะไม่เก็บ เมื่อมีคนมาขอท่านท่านจะสละทานให้เลย จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายจะยากดีมีจนท่านให้เลย เมื่อให้แล้วจะนำมาคืนอีกไม่ได้ ท่านจะไม่รับเพราะสละทานแล้ว สำหรับอาสนะที่สำหรับนั่งหรือนอน ที่เขายัดนุ่นหรือสำลีท่านจะไม่นั่งไม่นอนเมื่อมีญาติโยมนำมาถวายก็จะรับแต่จะไม่นั่งไม่นอน อีกประการหนึ่งเมื่อท่านพูดกับบุคคลทั่วๆไป จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ทุกเพศทุกชั้นทุกวัย ท่านจะใช้คำเดียวคือผู้ข้า ซึ่งเป็นคำแทนชื่อของหลวงปู่ ส่วนคำหยาบคายกูมึงเอ็งหรือแม้กระทั่งคำดุด่าเสียดสีบุคคลอื่นเป็นอันไม่มี เรื่องของโลภโกรธหลงและความกลัวนั้นท่านได้ทำลายไปหมดแล้ว ตอนบำเพ็ญวิปัสสนาอยู่บนภูล้อมข้าว ยิ่งเรื่องความกลัวนี้ไม่ว่าจะกลัวเจ็บหรือกลัวตายเป็นอันว่าไม่มี ในฐานะศิษย์ผู้อุปถากและรักษาท่าน ได้ทำการทดลองดูแล้วจะเห็นได้ว่าครั้งหนึ่งข้าพเจ้าพูดว่า หลวงปู่บอกหวยไม่ถูกระวังเขาจะมาฆ่าเอาเด้อ หลวงปู่พูดว่า ผู้ข้าไม่ได้บอก และพร้อมกันนั้นท่านก็ย้อนคำถามขึ้นมาว่าหรือว่าเจ้าจะฆ่าบอ พร้อมกับโยนมีดที่ใช้สำหรับหั่นหมากให้และยื่นขอออกมาด้วยคำพูดว่าเอาเลย ข้าพเจ้าเห็นเช่นนั้นก็เลยยกมือไหว้พร้อมกับก้มลงกราบแทบเท้าขอโทษและคารวะท่าน และท่านก็ได้ให้พรและนั่งต่อไป เป็นเช่นนี้แสดงว่า ความกลัวของท่านไม่มีแม้แต่น้อย แม้ชีวิตของท่านยังยอมเสียสละใครจะฆ่าจะฟันจะทำร้ายก็ไม่เคยหวั่นไหว สาเหตุใดไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่า ทำไมหลวงปู่สอนจึงผมยาวซึ่งไม่มีพระรูปใดๆผมยาวเลย คุณลุงฟื้นอดีตเจ้าอาวาสที่เคยปฏิบัติรับใช้ท่านเล่าให้ฟังว่า เคยกราบถามท่านหลายครั้ง ว่าทำไมหลวงปู่ถึงวันโกนผมแล้วแต่ท่านไม่ยอมโกนผม จึงถามว่าเป็นเพราะอะไรหลวงปู่จึงไม่โกนผม หลวงปู่ท่านก็พูดว่าโกนไม่ได้ดอกเพิ่นให้โกนแค่9 ปีต่อเทื่อเจ้าอาวาสก็ถามต่อว่าบ่แม่น9 เดือนบ่หลวงปู่ นี่มันได้ละ9 เดือนนั่นท่านก็บอกว่าบ่แม่นเพิ่นให้โกน9 ปีต่อเทื่อเด้อเมื่อได้ยินอย่างนั้นเจ้าอาวาสก็ไม่พูดอย่างไรในวันต่อมาก็มีคนมาบอกให้ไปโกนผมหลวงปู่เร็วๆหน่อยท่านนั่งหนาวรออยู่นอกชานกุฏินานแล้ว ทำให้ลุงฟื้นงงอยู่เหมือนกัน หลวงปู่สอนเป็นพระเถระผู้ทรงคุณวิเศษในด้านวิปัสสนากรรมฐานจนบรรลุธรรมชั้นเจโตปริยญาณคือญาณอย่างรู้จิตใจบุคคลอื่นได้อย่างถูกต้อง ครั้งหนึ่งตาเชียงกงซึ่งเป็นคนบ้านพอกน้อยได้ไปมาวัดพอกใหญ่ไม่เคยขาด แต่ก่อนถนนหนทางไม่ค่อยสะดวกแต่ตาเชียงกงก็มาหาหลวงปู่ทุกวัน แกมีนิสัยชอบเล่นหวยเล่นเบอร์ แกก็คอยแต่จะมาถามหาหลวงปู่หรือมาคอยฟังผู้คนที่มานมัสการหลวงปู่ ไม่ว่าหลวงปู่จะพูดอะไรจะทำอะไร ตาเชียงกงก็จะนำมาแปลเป็นหวยเบอร์ทุกครั้ง แต่แกก็ไม่เคยถูกหวยเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตาเชียงกงก็ไม่เคยลดละ จนหลวงปู่สอนพูดว่าพ่อออกกง เจ้านะโชคบ่มีลาภบ่มี อย่าไปซื้อดอกเสาเสีย ตาเซียงกงก็ไม่เชื่อ เมื่อคนอื่นมานมัสการ แกก็จะคอยแต่จะฟัง แล้วนำไปซื้อหวยเบอร์ จนตาเชียงกงต้องขายนาขายสวน ทั้งวัว ทั้งควายเพื่อที่จะรวย เมื่อแกหมดทั้งไร่นาสวน แกโมโหเป็นอย่างมาก โกรธหลวงปู่สอนเป็นอย่างยิ่งที่บอกหวยไม่ถูก แกเลยคิดจะฆ่าหลวงปู่ จึงหยิบเอามีดตอกด้ามหนึ่ง แล้วก็รีบเดินลัดทุ่งมาจากบ้านพอกน้อย จนมาถึงที่วัด พอมาถึงกลางทางก็นึกขึ้นได้ว่า ฆ่าพระนั้นบาปมาก จึงเอามีดเก็บไว้ที่พุ่มไม้ข้างทาง แล้วเดินทางมาที่วัด แต่ทันทีที่เข้าไปในวัด หลวงปู่สอนก็ทักขึ้นมาว่า พ่อออกกง ไหนว่าจะเอามีดมาฆ่าฉัน ตาเชียงกงเลยรีบพูดขึ้นว่า อะไรกัน ข้าน้อยจะมาฆ่าหลวงปู่ได้อย่างไร หลวงปู่เลยพูดว่า ก็นั่นไง ปลายมีดชี้อยู่ในพุ่มไม้นั่นไง ตาเชียงกงได้ฟังอย่างนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก รีบกราบหลวงปู่ขอขมาทันที หลวงปู่ท่านก็ไม่ถือโทษแต่อย่างไร ลุงวิชัยศรีกูลกิจ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีธรรมราชได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งรับใช้หลวงปู่ มีครูคนหนึ่งอยู่อำเภอหนองหาน ครูคนนี้ได้พูดกับเพื่อนด้วยกัน ที่จะมานมัสการหลวงปู่สอนว่า จะไปทำไม หลวงปู่สอนพระบ้า ไม่นานครูคนนี้ก็มาบ้านพอกใจ พอครูคนนี้เดินเข้ามาในวัด หลวงปู่สอนก็พูดว่า จะมาทำไม มาหาพระบ้า ทำให้ครูคนนั้นถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียว ต่างก็งุนงงไปตามๆกัน หลวงปู่สอนท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2507 สิริรวมอายุได้ 90 ปี จำพรรษาได้ 70 พรรษา